สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วง LALIGA UPDATE วันนี้คุยกันถึงประเด็นของเรอัลมาดริดกันบ้างนะครับ ค่อนข้างที่จะยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าเรอัลมาดริดกับอัลฟองโซเดวีสนั้นคุยกันไปไกลแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะบรรลุข้อตกลงกันในระดับหนึ่งแล้ว เพียงแต่ว่ายังเป็นเพียงแค่สัญญาปากเปล่า ยังไม่ได้มีการจรดปากกาเซ็นสัญญาแต่อย่างใดนะครับเบื้องต้นมีอยู่สอง option option แรกก็คือย้ายซัมเมอร์ปีนี้ครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ หรืออีกหนึ่ง option ก็คือย้ายฟรีในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า เดวี่มีสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเวลานี้เรอัลมาดริดกับบาเยิร์นยังไม่ได้คุยกัน แต่ข่าวออกมาเนี่ยว่าบาเยิร์นมิวนิกเองก็ค่อนข้างที่จะถอดใจแล้วครับในการที่จะเจรจาขอต่อสัญญากับอัลฟองโซเดวีสออกไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าจะมองกันในแง่ธุรกิจบาเยิร์นมิวนิกก็มีความตั้งใจที่จะว่าถ้าจะเสียอัลฟองโซเดวีไปอย่างน้อยๆก็ควรจะได้เงินตอบแทนกลับมา มูลค่าทางการตลาดของเดวีปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านบาเยิร์นมิวนิกต้องการที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งคาดว่าคุยกับเรอัลมาดริดเนี่ยน่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก บวกลบเนี่ยไม่ไม่เกิน ห้าสิบห้า หรือ สี่สิบห้า ล้านยูโร คงจะได้พูดคุยกันแน่ๆนะครับ ส่วนโอกาสที่บาเยิร์นมิวนิกจะไม่ขายแล้วใช้อัลฟองโซเดวีต่ออีกหนึ่งฤดูกาลและยอมปล่อยฟรีเนี่ยมีความเป็นไปได้เหมือนกันแต่ค่อนข้างน้อย ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับมาดริดเองก็เตรียมทางหนีทีไล่ ถ้ามาปีนี้เนี่ยพวกเขาก็ตั้งใจที่จะไปกล่อมคาร์โล อันเชล็อตติเพื่อให้ตัดใจนะครับยอมปล่อยทางด้านของแฟกลองเมนดี้ออกไป แต่ถ้ายังไม่มานะครับมาดริดเองก็ยังพร้อมที่จะเก็บทางด้านของแฟกลองเมนดี้เอาไว้ เวลานี้สโมสรสงวนท่าทียังไม่ยอมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับแฟกลองเมนดี้ซึ่งปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปีเนี่ยพิจารณานะครับก็เพื่อที่จะรอความแน่นอนในดีลของอัลฟองโซเดวีสนะครับซึ่งมาดริดเองเอาจริงๆไม่ใช่ว่าไม่ถูกใจเมนดี้นะครับเพียงแต่ว่าอัลฟองโซเดวีเนี่ยต้องยอมรับว่าดีกว่าครบเครื่องกว่า แล้วที่สำคัญก็คือในระยะหลังภาพร่างกายของแฟกลองเมนดี้ก็ดูเหมือนว่าจะ drop ลงไปมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างง่าย ถึงแม้ว่าเกมรับนะครับจะทำได้อย่างน่าพึงพอใจก็ตาม นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดระหว่างเรอัลมาดริดกับอัลฟองโซเดวีสคาดว่านะครับ way ที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือเจรจาซื้อขายกับบาเยิร์นมิวนิกปีนี้แหละครับแล้วมาดริดจะขายเมนดี้ออกไป เพื่อที่จะเอาเงินมาเป็นทุนรอนในการจ่ายค่าตัวของเดวิสให้กับบาเยิร์นมิวนิกครับ
Puede llegar la ayuda. Jordi Alba, punto de penalti.